เคยรู้จักคนที่ถูกหวยแจ็คพอตไหม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมามีความสุขเท่าเดิมภายในหนึ่งปีทำไมเงินถึงไม่สามารถซื้อความสุข วันนี้เรามาค้นหาคำตอบจากมุมมองของพุทธศาสนาและวิทยาศาสตร์ เรื่องราวเริ่มต้นจากการศึกษาที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัย Princeton ที่ติดตามคนที่ถูกหวยแจ็คพอตนานกว่า สิบ ปีผลการศึกษาพบว่าหลังจากช่วงแรกของความตื่นเต้นคนเหล่านี้กลับมามีระดับความสุขเท่าเดิมเหมือนก่อนถูกหวย เหตุผลคืออะไร นักจิตวิทยาอธิบายว่านี่คือ Hedonic Adaptation หรือการปรับตัวสู่ความสุขสมองของเรามีกลไกในการปรับระดับความสุขให้กลับสู่จุดพื้นฐานไม่ว่าเราจะได้อะไรใหม่มาก็ตาม ลองนึกภาพง่ายๆ เมื่อคุณซื้อโทรศัพท์ใหม่วันแรกคุณรู้สึกตื่นเต้นมาก แต่หลังจากใช้ไป สองถึงสาม เดือนมันกลายเป็นเรื่องปกติ และคุณเริ่มมองหาโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่ดีกว่า นักวิทยาศาสตร์พบว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะสมองปลดปล่อยสารโดปามีน ซึ่งให้ความสุขในช่วงที่คาดหวังและได้สิ่งใหม่ แต่หลังจากนั้นระดับโดปามีนจะลดลงและกลับสู่ระดับปกติ ในพุทธศาสนาปรากฏการณ์นี้ถูกอธิบายด้วยคำว่า ตัณหา หรือความอยากได้พระพุทธเจ้าตรัสว่าตัณหาคือต้นตอของความทุกข์ ไม่ว่าเราจะได้อะไรมาแค่ไหนหัวใจยังคงอยากได้สิ่งอื่นต่อไป เงิน หนึ่งหมื่น บาทในมือเราอยาก ห้าหมื่น เมื่อได้ ห้าหมื่น แล้วเราอยาก หนึ่งแสน และวงจรนี้ไม่มีวันจบ เพราะปัญหาไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินแต่อยู่ที่ใจที่อยากได้อีก การศึกษาในมหาวิทยาลัย Harvard พบว่าคนที่มีรายได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อปีมีความสุขไม่แตกต่างจากคนที่มีรายได้หลายล้านดอลลาร์ เพราะหลังจากจุดหนึ่งเงินจะไม่ส่งผลต่อความสุขอีกแล้ว แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง คำตอบไม่ใช่การหยุดหาเงินหรือการยอมแพ้ต่อความยากจน แต่คือการเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงมาจากอะไร การวิจัยด้านจิตวิทยาบวกพบว่าความสุขที่ยั่งยืนมาจากสามองค์ประกอบหลักได้แก่ความสัมพันธ์ที่มีความหมายการเติบโตส่วนบุคคลและการมีส่วนร่วมกับสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเรา เงินสำคัญแต่เป็นเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมายเงินช่วยให้เราได้สิ่งจำเป็นลดความเครียดจากการขาดแคลนและเปิดโอกาสในการสร้างประสบการณ์ที่มีค่าแต่เมื่อเงินกลายเป็นเป้าหมายเดียวเราจะติดกับดักของการไล่ตามความสุขที่หาไม่เจอ ดังนั้นแทนที่จะถามว่าฉันจะรวยเมื่อไหร่ลองเปลี่ยนคำถามเป็นฉันจะสร้างชีวิตที่มีความหมายได้ยังไงแทนที่จะมุ่งเน้นแค่การสะสมเงินลองมุ่งเน้นการสร้างประสบการณ์ความสัมพันธ์และการเติบโต ลองทำแบบฝึกหัดง่ายๆเขียนสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแล้วดูว่ากี่อย่างที่เกี่ยวกับการซื้อสิ่งของและกี่อย่างที่เกี่ยวกับประสบการณ์หรือความสัมพันธ์กับคนอื่น คุณจะพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งของแต่มาจากความรู้สึกของการเชื่อมต่อการเติบโตและการมีจุดหมายในชีวิต เงินเป็นเรื่องสำคัญแต่มันไม่ใช่ทุกอย่างเมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้เราจะเริ่มใช้เงินอย่างฉลาดไม่ใช่ไล่ตามเงินและจะค้นพบความสุขที่แท้จริงซึ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขในบัญชีธนาคาร ลองสังเกตดูในสัปดาห์หน้าว่าอะไรทำให้คุณมีความสุขและมีกี่อย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกับเงินเลยคอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้เลย